สวัสดีครับ พบกับรายการบันทึกหมากเทพโดยอาร์ตสีดังครับ รายการบันทึกหมากเทพนี้เองเป็นรายการที่รวบรวมเอาบันทึกหมากที่เกิดขึ้นในอดีตโดยนักหมากล้อมระดับสูงๆมากๆนะครับผม โดยที่ในบันทึกเหล่านั้นเองเองเนี่ยก็มีหมากบางหมากนะผมที่น่าสนใจนะผมที่อาจจะนอกเหนือจากความคาดหมายของคู่ต่อสู้ก็ดี หรือว่า มาแบบประมาณเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมก็ดีนะผม ที่ควรค่าแก่การที่เราจะได้เรียนรู้ศึกษาแล้วก็บันทึกเก็บเอาไว้นะครับผม นอกจากเราจะได้เรียนรู้เนื้อหาในกระดานแล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกระดานด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น ประวัติชีวิตของโปรท่านเหล่านั้นนะผมหรือว่าสไตล์การเดินหมากหรือผลงานการแข่งขันนะครับผม ติดตามบันทึกหมากเทพในตอนนี้ได้เลยครับ ในเกมนี้เนี่ยนะครับเราจะมาชมการเล่นกันในช่วงที่เป็นโควิดนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่สามารถจะจัดการแข่งขันใดๆได้เลยนะผมในวงการหมากล้อมไม่ว่าจะประเทศจีนเกาหลีก็ตามแต่ แต่ว่าในช่วงโควิดกันเองเนี่ย วงการหมากล้อมเองก็มีการพัฒนาครับผมการเล่นหมากล้อมเนี่ย ออนไลน์ ซึ่งจริงๆเนี่ยการพัฒนาการเล่นหมากล้อมออนไลน์เนี่ยจริงๆในโลกนี้จริงๆมันมีมานานแล้วล่ะ แต่ว่าพอมันมีโควิดปั๊บเนี่ยมันเลยต้องพัฒนาให้การเล่นออนไลน์เนี่ยให้เป็นการแข่งขันแบบเป็นทางการให้ได้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาจนกระทั่งแม้ถึงปีนี้เองเนี่ยที่ยังโควิดยังไม่คลี่คลายสักทีเดียวเนี่ย การบินไปหากันเพื่อแข่งขันหมากล้อมตอนนี้ยังทำกันไม่ได้เนี่ยการแข่งขันใหญ่ๆหลายๆรายการก็เป็นการแข่งขันออนไลน์กันหมดเลยนะครับผมในโลกใบนี้ตอนนี้นะครับผมนะฮะ ซึ่งกระดานที่ผมก็เลยจะเอามาเนี่ยก็เลยจะเป็นการแข่งขันที่เป็นออนไลน์เหมือนกันซึ่งเอ่อผมก็พยายามไปนั่งเช็คนะว่าเฮ้ยไอไอบันทึกหมากอันนี้เนี่ยนะมันเป็นการแข่งขันอะไรเนี่ยซึ่งเหมือน เข้าใจว่าเป็นแค่บันทึกแบบเป็นการเล่นกันเหมือนซ้อมมือกันเฉยๆกันเลยอะแบบ แบบไม่ได้เป็นการแข่งขันอะไรอะนะผมแล้วก็เรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยเล่นกันอย่างเอาเป็นเอาตายมากเลยกระดานนี้ดูแล้วแบบโอ้ยแบบเฮ้ยโอ้โหเล่นอะไรจะขนาดนี้นี่คือเงินรางวัล คือดูเสร็จปุ๊บแบบโอ้โหเรื่องเงินรางวัลหลายแสนหลายล้านนี่ยังพอไหวนี่เล่นกันแบบโอ้โห แบบดูเดือดมากนะผมเป็นออนไลน์นะผมซึ่งทั้งสองคนเองที่เราจะดูกันเองก็คือเป็นเคอร์เจียนะครับผมกับปาร์คจองวานนะครับผม ปาร์คจองวานเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็เคยคุยกันก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องของชินจินซอนะครับผมว่าปาร์คจองวานเองก็ถูกเคยถูกจัดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะของเกาหลีแล้วก็ของโลกในในช่วงหนึ่งซึ่งตอนหลังก็เพิ่งโดนชินจินซอเนี่ยแซงขึ้นมานะผมแต่ถึงยังไงก็ตามแต่ปาร์คจองวานตรงนี้ถ้าจะนับว่าติดหนึ่งในสามของการของคนที่เก่งที่สุดในโลกไหมก็ยังต้องนับเป็นปาร์คจองวานอยู่ดีนะผมณวันนี้เองเลยนะฮะ อยากจะก่อนที่จะไปชมเนี่ยผมจะเกริ่นอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ให้ทราบกันอีกเล็กน้อยนะผมเพราะว่าวงการหมากล้อมอีกหน่อยก็คงต้องอยู่กันในออนไลน์กันอีกเยอะนะผม เอ่อทั้งสองคนเนี่ยเล่นกันในเอ่อ โปรแกรมที่เรียกว่า Fox Server นะครับผม เอ่อภาษาจีนเราจะเรียกว่าเยเยหูอ่าเรียกว่าเดี๋ยวนะไม่ใช่เยหูสิผมเรียกชื่อเขาผิด ต้องเรียกว่าเป็นอ่า เยหูใช่ตัวนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่เป็นภาษา ภาษาภาษาคือถ้าเกิดจะเป็นเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะแปลว่าเป็นเป็นหมาป่าเออเป็นหมาป่าเป็นสุนัขจิ้งจอกป่าอะไรเงี้ยนะผม Fox อ่ะก็ใช้คำว่า Fox ซึ่งเออเซิร์ฟเวอร์ของ Fox Server เองเนี่ยก็เป็นของ Tencent นะผมในผมอ่านภาษาจีนเนี่ยเขาบอกอ๋อเป็นของของบริษัท Tencent ซึ่งก็เรียกว่าในเมืองจีนเนี่ยก็เล่นกันเยอะมากนะครับผมคนจีนก็เล่นกันผ่านโปรแกรมนี้กันหมดเลยแม้แต่ว่า ในช่วงก่อนนั้นนี้ที่มีเอ่อมาอ่า AlphaGo Master ครับผมที่ ถ้าทุกคน พอจะจำกันได้ที่แบบประมาณว่าอยู่ๆก็มี ไอ ดี ปริศนาหนึ่งที่อยู่ก็มาปราบโปร ในโลกนี้หมดเลยในช่วงหนึ่งนะครับจนกูลี่ต้องมานั่งตั้งค่าหัวว่าอีคนเนี้ยไอชื่อเนี้ยนะมันชื่ออะไรวะเนี่ยมันเป็นใครยังไงที่ไปชนะโปรโทโลหกสิบกระดานรวดนะครับผม สามสิบกระดานแรกเนี่ยเขาไปเล่นในอี้เฉิงนะผมเข้าใจว่าคือไทเจมนะครับนี่ผมอ่านภาษาจีนมานะครับผม แล้วก็สามสิบกระดานหลังเนี่ยผมก็มาเล่นกันใน Fox Server นี่แหละนะครับผม ก็เลยเรียกว่าเอ่อ วงการหมากล้อมออนไลน์เนี่ยก็เรียกว่ามีสังคมของมันอยู่ทุกคนเนี่ยนอกจากจะไป เอ่อเล่นกันเจอหน้าเล่นกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เวลาจะเล่นออนไลน์กันเขาก็เล่นผ่านแบบเนี่ยนะพวกแอปพวกพวกเว็บดังๆพวก Fox Server ส่วนใหญ่คนจีนจะเล่น Fox Server เป็นหลักเลยนะผมถ้าอยากเจอโปรเนี่ยนะผมก็คุณก็ไปตามหาเองนะว่าโปรแต่ละคนมีชื่อ ไอ ดี อะไรเป็นปริศนานะว่าคือทุกคนเนี่ยเขาจะเกิดแบบพวกโปรด้วยกันเขาจะรู้อยู่อ๋อไอคนนี้ชื่อ ไอ ดี นี้ไอคนนี้ชื่อ ไอ ดี นี้นะผม อย่างอย่างเราซูซูจินก็จะมี ไอ ดี ของตัวเองใน Fox Server อยู่ทุกคนก็จะมี ไอ ดี ของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับผมก็เรียกว่าถ้าเกิดอยากจะแบบติดตามโปรเหล่านั้นถึงขั้นแบบโอ้จะไปดูไลฟ์สดกันเขาเล่นกันยังไงเนี่ยนะผม ลองไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟดูแล้วก็ไปติดตามดูกันได้นะผมแบบนี้นะผมทีนี้ในกระดานนี้เองก่อนจะไปดูกันเนี่ยนะเรามาดูผลการแข่งขันอย่างไม่เป็นทางการระหว่างเคอเจียกับปาร์คจองจองวานกันก่อนนะผม ผลอย่างไม่เป็นทางการล่าสุดที่เช็คจากในแอป ในโปรแกรมในเว็บไซต์ Go for Go เนี่ยนะผมทั้งสองคนเจอเคยเจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะผม เคอเจียชนะ สิบสี่ ปาร์คจองวานชนะ สิบสาม เรียกว่าขี่กันสุดๆอ่ะคู่เนี่ยนะผมนะซึ่งก็ใน ในรอบหลังสุดเนี่ยนะครับ เอ่อเจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะผมในลีกนะฮะในลีกของจีนนะผมแต่ว่าบันทึกหมากที่ผมเอามาเนี่ยนะผมเป็น บันทึกในช่วงประมาณเราๆช่วงปี สองพันยี่สิบอะแต่แบบไม่ได้รู้วันไม่ได้รู้อะไรเพราะมันมันไม่ได้เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับผมก็เป็นการแข่งขันแบบเล่นกันกระชับมิตรนะไม่รู้เล่นกันขำๆอะแต่ขำๆไงไม่รู้เล่นกันโหดมากเลย เลยจนเป็นแบบที่มาที่ผมจะต้องเอามาให้ทุกคนได้ดูกันให้ได้ว่าเฮ้ยมันเล่นกันดุเดือดขนาดนี้นะครับผมดูเดือดมากนะครับ เดี๋ยวเรามา ชมเกมกันเลยดีกว่าครับว่ากระดานนี้เนี่ยเล่นกันดุเดือดอย่างที่ผมบอกเนี่ยขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลย สำหรับท่านที่สนใจในรายการบันทึกหมากเทพนี้เองนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ และท่านก็สามารถที่จะส่งกำลังใจมาให้กับเราได้มากกว่านี้โดยการโดเนทนะครับผม ผ่านทางบัญชีธนาคารของผมที่จะโชว์ขึ้นนะครับผม และเพื่อเป็นการขอบคุณท่านที่โดเนทเข้ามานะผมผมก็ขอที่จะลงชื่อนามสกุลของท่านไว้ที่ท้ายคลิปของบันทึกหมากเทพทุกตอนนะครับผม ท่านสามารถแจ้งชื่อนามสกุลของท่านลงมาที่ด้านล่างในแชทได้เลยครับ กระดานนี้เนี่ยนะครับเคอเจียเนี่ยถือหมากสีขาวส่วนปาร์คจองวานเนี่ยผมถือหมากสีดำนะครับผม กระดานเนี้ยพอผมจะย้อนกลับไปสักสักสองเม็ดนะครับผมพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะผมและขาวก็เริ่มอัตริเนี่ยนะโอ้โหคือตั้งใจจะกินไอ้หมากเม็ดนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับตั้งใจจะกินหมากเม็ดนี้ไปแล้วเนี่ย ดำเนี่ยนะฮะก็เดินเม็ดนี้หกสิบห้าเลยหกสิบห้าเนี่ยแบบความตั้งใจชัดเจนมากเลยแบบประมาณด้านหนึ่ง ฉันจะเตรียมล้อมฆ่ากินในกลุ่มนี้ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยผม จะหนีไอ้เม็ดนี้ออกมานะผม ไอ้ล้อมฆ่ากินกลุ่มนี้ยังไงซะมัน มันถ้ามันล้อมได้มันก็ดีอยู่แล้วล่ะตายแน่นอนแต่คำถามคือไอ้เม็ดนี้ถ้าหนีออกมาเนี่ยขาวนี่เจ็บปวดไหมนะผมขาวเจ็บปวดมากนะผมเพราะอะไรครับ ถ้าเกิดดำเนี่ยเม็ดนี้สามารถหนีออกมาได้เนี่ยผมนะฮะปาร์คจองวานถ้าเกิดเอาเม็ดนี้หนีออกมามาได้เนี่ยกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มที่อยู่ของขาวบริเวณนี้ครับผมจะอันตรายมากเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เรียกว่า ก็ต้องกินไอ้นี่ไปด้วยสำหรับขาวนะผมจะต้องกินเม็ดนี้ให้ได้ด้วยแล้วก็ต้องพยายามหนีไอ้กลุ่มนี้ให้ออกไปได้ด้วยเนี่ยนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของบันทึกหมากเทพ เม็ดที่หนึ่งเอาเรียกว่าเป็นเม็ดที่หนึ่งแล้วกัน เพราะการที่จะเห็นบันทึกหมากเทพเม็ดที่หนึ่งในตอนนี้ได้เนี่ยนะผม คือมันมีลูกตามน้ำอีกโอ้โหมาเต็มไปหมดเลยนะผมแต่ในตอนนี้เองเนี่ยเรียกว่าจริงเกมนี้นี่โอ้โหบันทึกหมากเทพมีเป็นตับเลยล่ะ <laughs> แบบเอามานั่งคัดเป็นตอนตอนตอนนี้แบบดุเดือดมากเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เอาของ เคอเจียกันไปก่อนเดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูเกมเดียวกันเนี่ยของพักจองวานแล้วกันว่าโอ้โหมันมันโอ้โหมันโอ้โหมันตุบตับตุบตับกันขนาดไหนนะครับผม อ่ะเพราะงั้นเคอเจียเนี่ยในเกมเนี้ยก็เลยต้องเดินหมากเม็ดนี้ คือแต่หมากเม็ดนี้ผมไม่อยากจะเรียกเป็นบันทึกหมากเทพแต่ถ้ามันไม่เรียกบันทึกหมากเทพมันก็ไม่ได้เพราะว่าจะเรียกว่าไงดีมันเป็นลูกตามน้ำที่ต่อเนื่องกันอะเรียกว่าต่อเนื่องกันเดี๋ยวบันทึกหมากเทพจริงๆจะมีอยู่เม็ดนึงเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่เม็ดที่หนึ่งก็คือเม็ดนี้ก่อนตุ่มหกสิบหกครับผมหกสิบหกอ่ะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนชัดๆว่าไอเนี่ยหนีไม่ได้ละโดน ladder ละนะครับผม ladder กินหกสิบหกชัดเจนมาก แต่หกสิบหกเองเนี่ยนอกจากที่จะมีผลในการที่จะจับกินไอ้ไอ้ตรงนี้แล้วด้วยเนี่ยมันมีผลในการที่จะช่วยให้ไอ้กลุ่มเนี้ย ไม่ตายด้วยเออดูนะครับนะไอ้ไอ้นี่เราไม่อธิบายแล้วตรงนี้แต่นี้ก็แน่นอนดำก็ต้องพยายามปิดล้อมละก็ปิดล้อมนะครับไอ้นี่ก็ขึ้นไปก่อนพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ะเขาตัดไม่ได้นะจังหวะนี้ตัดปุ๊บก็อัตลิปุ๊บสองเม็ดตายนะผมเพราะงั้นเนี่ยมันมีเม็ดเนี้ยค้ำคออยู่ มันมีเม็ดนี้ค้ำคออยู่พอมันมีเม็ดนี้ค้ำคออยู่เนี่ยนะผมมันก็ทิ่มตัดไม่ได้นะผมแต่ถ้าว่าดำเนี่ยยังไม่จบคือมันไม่ใช่แค่ดูว่าโอ้โหมันตัดไม่จบดำล้อมล้อมโจมตีต่อไงเนี่ยล้อมต่อเอ้ยคุณตอนนี้คุณตัดตัดตัดไม่ได้นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอะไรอ่ะ ถ้าคุณ อะไรถ้าถ้าเกิดคุณหนีเนี่ยทีเนี้ยทีเนี้ยลมมันจะไม่พอนะอ่ะมาตัดตุ๊บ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 นะครับผมเนี่ยจะให้ดีที่สุดก็คือต้องแค่ได้ได้หนีแต่อันเนี้ยลมมันไม่พอแล้วอัตลิเนี่ยเขาตายก่อนแล้วนะผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมจริงเองเนี่ยแม้ว่าตอนนี้เม็ดนี้จะกระโดดออกไปแล้วเนี่ยนะผมขาวเองเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ในภาวะที่แบบจะต้องเอ้ย เอ้ยมันทิ่มออกไปไม่ได้อะ ก็เลยต้องเชื่อมกลับไปนะผมต้องเลยต้องเชื่อมกลับไปพอเชื่อมกลับไปปุ๊บแน่นอนครับโอ้โหคิดไม่ต้องคิดเลยเขาก็ปิดล้อมไปซะเลยนะครับผม คือมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะแบบคือคือสำหรับผมเองอ่ะผมก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ถูกล้อมตายตายเฮี้ยนหมดเลยตายเฮี้ยนแล้วกันอ่ะนะ แต่ถ้าว่าครับผมคือที่ผมอยากจะบอกก่อนว่าไอ้เม็ดเนี้ยแล้วจนกระทั่งรูปเนี้ยผมมั่นใจเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเคอเจียยังไงซะต้องอ่านหมากถ้าเกิดจะถ้าเกิดจะเล่นเม็ดนี้ได้นะผม รูปนี้ต้องอ่านจบเรียบร้อยแล้วว่าต้องเกิดอย่างนี้แน่ล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์อันนี้ต้องเกิดล้านเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นน่ะถ้าเกิดว่าอ่านได้แค่นี้ก็ไม่ใช่เคอเจียครับผมสิ่งที่จะตามมามากกว่านั้นคือหลังจากที่โดนล้อมเรียบร้อยแล้วนะเจ็ดสิบเอ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมันรอดได้อะมันรอดยังไงเนี่ยนะผมนะอ่าดูกันว่าเขารอดไงนะผมเคอเจียเนี่ยพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เจ็ดสิบสองเดินปั๊บหนีปั๊บเนี่ยนะทิ่มขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตนะเขาไม่ลดลมหายใจตัวเองเลยนะเขาไม่ทิ่มอัตลิไม่เลยนะผมเขาไม่ทิ่มอะไรทั้งสิ้นเขาแค่เดินเม็ดที่ต้องเดินอ่ะคือเม็ดเนี้ยต้องเดินตึมเข้าไปนะผม เม็ดนี้ถ้าเกิดว่าคนไม่แบบประมาณไม่รู้อีโหน่ยังไงอะไรปิดลมหายใจไปปุ๊บใช่ไหมอ่ะอันนี้คือคือเดินเนี่ยเพื่อตั้งใจปิดลมหายใจเขาไปด้วยนะผมเกิดอะไรขึ้นครับผมลมหายใจของสีขาวเนี่ยผมจะเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลมสุดท้ายแต่ถ้าว่านะครับแต่ถ้าว่าเมื่อขาวตัดแล้วเนี่ยนะฮะ อันเนี้ย อันเนี้ย ก็จะมีลมหายใจที่ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่อ่านตรงนี้อันอันที่หนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ของสีขาวของสีดำแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้างมีลมหายใจถึงสี่ลมกันไหมนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อมจากอะไรเพิ่มลมจากด้านนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ขึ้นใช่ไหม อ่าต้องปิดจากด้านไหนปิดจากด้านนี้ถูกแล้ว ขึ้นก็ปิดจากด้านนี้ใช่ไหมอ่ะ ตะลิ ก็กินใช่ไหมก็ปิดก็ปิดนะครับ ก็ยังไงซะลมมันก็มันก็ไม่เกินอยู่ดีอ่ะอันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะครับผมอ่ะเราถอยกลับไปนะฮะ เราถอยกลับไป อันนี้มันต้องไปนั่งอ่านลึกๆนิดนึงนะอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดตัดปั๊บไอ้นี่เชื่อมนะครับผมไอ้นี่ก็จะคูจับกินปั๊บปิดลมหายใจก็เหลือหนึ่ง สอง สามลมก็สู้ลมไม่ได้อยู่ดีกลุ่มนี้ก็ลมก็ไม่พออยู่ดีนี่ก็ยังสี่ลมอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ทิ่มเข้าไปเฉยๆแล้วเนี่ยนะครับผม ในเกมจริงก็เลยไม่สามารถที่จะ ปิดลมอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกเม็ดนี้ได้นะครับก็เลยได้แต่ต้องเชื่อมเนี่ยเชื่อมปั๊บเนี่ยนะครับผมแต่พอเชื่อมปุ๊บเนี่ยนะฮะลมหายใจของสีขาวเนี่ยมันมีมากกว่าเดิมหนึ่งลมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลมนะครับผมขาวนี่จังหวะนี้ก็ตัดอยู่ดีครับ ก็ตัดอยู่ดี ตัดอยู่ดีเนี่ยนะครับผม ดำเองเนี่ยก็เดินเพิ่มตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆคือตั้งใจเพิ่มลมหายใจกลุ่มเดียวแล้วก็คือต้องตั้งใจเพิ่มลมหายใจกลุ่มนี้แหละนะครับเพราะว่าตอนกลุ่มนี้โดนตัดก็เลยทิ่มออก พอทิ่มออกเนี่ยผม ก็เลยเป็นที่มาของ หมากบันทึกหมากเทพเม็ดนี้เลยครับผม เม็ดนี้เลยครับเม็ดนี้เลย คือถ้าเกิดคนแบบไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเนี่ยแค่เดินธรรมดาปิดๆไปนะครับผมต่อลงต่อขึ้นไปธรรมดานะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าที่มาบันทึกหมากเทพเป็นอะไรนะครับ ทีนี้ลมหายใจของสีดำเนี่ยครับผมอ่าจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลม ห้าลมนะฮะพอห้าลมเนี่ยนะผมดำก็เอ่อดำดำก็จะเริ่มปิดลมหายใจก่อนเพราะงั้นตอนนี้นะผมก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ลมนะครับผมไอ้นี่ไม่ว่าจะเดินยังไงปุ๊บเชื่อมอ่า นะไม่ว่าจะหรือว่าจะเกิดจะเดินจากด้านนี้แล้วก็ตะลิปุ๊บเชื่อมเนี่ยนะครับผมเนี่ยเขาก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ลมแต่อันนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ลมขาวก็ตายก่อนอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นจะได้เห็นจะเห็นได้ว่าเม็ดนี้ของสีขาวเนี่ยผมเมื่อกี้ตอนที่เดินเนี่ยเป็นเม็ดที่มันไม่ได้ปิดลมดำไงเม็ดเนี้ยเม็ดเนี้ย มันไม่ได้ปิดลมดำแต่ถ้าเกิดจะเดินเม็ดนี้โดยการที่จะ ไปอย่างนี้เลยเนี่ยก็ไม่ได้เขาก็ตะลิปั๊บเนี่ยนะฮะตะลิปั๊บเชื่อมก็กินหมดอยู่ดีนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของบันทึกหมากเทพครับที่เม็ดนี้นะครับผม นะอีเป็นอย่างในเกมจริงคือเดินเม็ดนี้ครับผมสามเหลี่ยมโง่แบบ แบบดุยดุยขึ้นมาอย่างเงี้ยตึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ยเม็ดนี้มันมันเจ๋งว่ะมันเจ๋งยังไงอันที่หนึ่ง พอจะที่เดินเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมจะเกิดดำเองเนี่ยจะเกิดกลุ่มตัดเนี่ยมีกลุ่มอ่อนแออยู่สองกลุ่มเลยก็คือกลุ่มนี้เหมือนเดิมสามเม็ดนี้กับกลุ่ม สี่ ห้าเม็ดนี้นะครับผม เรามาดูกลุ่มนี้เอ่อเรามาดูกลุ่ม กลุ่มนี้ก่อนสมมติว่าเชื่อมตรงนี้อาจเชื่อมนะครับผมเชื่อมเนี้ยเขาเหลือสี่ลมขาวเหลือสี่ลมอ่าดำก็จะนะก็จะปิดลมด้านนี้ก่อนอันนี้ต้องเชื่อมนะครับผมแล้วก็ปิดนะครับผมสังเกตดูว่าลมของสี ดำเนี่ยนะผมจะเหลือแค่สามลมนะครับผมไม่ว่าจะเดินยังไงเอาตะลิตะลิเอาตะลิกลับเลยก็ได้นะฮะกินก็กินก็ตะลิกลับนะครับนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าเขาตะลิแล้วก็กินนะครับผมก็ ลมไม่พออยู่ดีฮะยังไงลมก็ไม่พอนะผมนะเพราะฉะนั้น เมื่อกี้เองเนี่ยถ้าเกิดเชื่อมจากด้านนี้เนี่ยนะผมเขาก็กลายเป็น นะผมเขาก็กลายเป็นก็จับกินในกลุ่มนี้ได้แทนได้ได้แทนสำหรับสีขาวนะครับผมนะ ในเกมจริงเนี่ยก็เลยได้แต่ทิ่มออกนะผมแล้วก็ปล่อยให้ขาวเนี่ยทิ่มแล้วก็กินไอ้สามเม็ดนี้ไปหนีไม่ได้นะผมเกิดเนี่ยเกิดตัดปุ๊บอัตลิเนี่ยพอตัดปุ๊บอัตลิขึ้นไอ้นี่เกิดจะหนีปุ๊บก็กินไอ้นี้แทนนะผมเพราะฉะนั้นหลังจากที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะผมหลังจากที่ เมนิทิมและเมนิทิมแล้วเนี่ยผม กลุ่มของสีขาวที่มีปัญหาอยู่ภายในเนี่ยก็เรียกว่าหนีรอดออกไปนะครับผม ซึ่งเรียกว่ายังไงดีที่ผมอยากจะเรียกมันเป็นบันทึกหมากเทพเพราะอะไรครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงบริเวณนี้ทั้งหมดจนกระทั่งมาถึงเม็ดนี้เนี่ยนะผมจนกระทั่งมาถึงเม็ดเจ็ดสิบหกเม็ดนี้เดินมาถึงเม็ดนี้เนี่ยเจ็ดสิบหกเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผมนะ เม็ดเนี้ยผมอยากจะนับเม็ดเจ็ดสิบหกเป็นบันทึกหมากเทพแต่ถ้าเกิดจะนับเม็ดนี้ได้เนี่ยต้องเริ่มนับตั้งแต่เม็ดนี้เลย เม็ดเนี้ยเป็นเม็ดที่เหมือนกับแบบประมาณว่าคือถ้ากล้าที่จะเดินหมากเม็ดนี้ได้นะผมเม็ดนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม แสดงว่ารูปบริเวณนี้จะเกิดการอ่านหมากเนี่ยจบเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยยังไงซะตัวเองก็รอดแน่แน่แน่นอน คือคิดดูว่าคนระดับประมาณว่าโปรระดับประมาณหกเจ็ดแปดเก้าดั้งอ่ะเก้าดั้งขนาดนี้ผมอยู่จะมาอุ้ยเดินพลาดอุ้ยลมหายใจหมดก่อนตัวเองตายไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้นะผมมันจะมาโอ้มา error แบบแบบง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้มันไม่ใช่แบบมือสมัครเล่นแบบแบบยังไง ขนาดพวกโปรเหล่านี้นะผมพลาดทีนึงเนี่ยผมเงินรางวัลก็หายกันเป็นแบบโอ้โหหลายล้านบาทนะครับผม นี่ขนาดไม่มีเงินรางวัลนะฮะยังแบบนั่งอ่านหมากขนาดนี้เพราะงั้นอันนี้ผมคือบันทึกหมากเทพกระดานนี้ก็เลยเหมือนอยากชี้เห็นถึงความ จังหวะที่เขาต้องอ่านหมากเพื่อเอาเขารอดเนี่ยแล้วเขามั่นใจว่าเขารอดจริงเนี่ยผมเขาก็อ่านให้ถึงขนาดรอดขนาดนี้ได้นะครับลองกลับไปดูนิดนึงเพราะว่าอย่างโปรที่ผมนั่งดูเกมคอมที่เขาคอมเมนต์เนี่ยผมเขาก็ยังบอกเลยว่าหลังจากที่ตรงนี้อัตลิไปแล้วเนี่ยนะพอกระโดดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วเขาปิดล้อมเนี่ย คือร้อยทั้งร้อยเนี่ยลูกนี้ยังไงก็ต้องก็ต้องต่อขึ้นคือไม่ไม่กล้าที่จะเชื่อมอ่ะ นะเนี่ยแล้วจังหวะนี้ก็ปล่อยให้เขาตัดไปแล้วก็จะเดินออกรูปนี้ก็ยังก็คือเกมก็ยังมันไปไปอ่าเรียกว่าไปอยู่ได้เรื่อยๆแล้วกันอ่ะแต่อัตลิเชื่อมใช่ไหมก็เล่นเป็นนี้ก็ยังอ่ะเฮ้ย โอ้ไม่ได้ด้วยนะมันโดนอัตลิอีกโอ้งั้นไม่ได้เลยหนักหนาสาหัสมากเลยคราวนี้ นะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็เกมก็อาจจะเออถ้าไม่เล่นเป็นนี้ก็อาจจะอัตลินี่นะฮะอัตลินี่นะครับแล้วก็กินแล้วก็อย่างงี้อ่ะก็ค่อยๆดำเนินไปเกมอย่างนี้คือขาวก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะผมดำเองก็แม้ว่าจะได้กินก็ก็ก็โอเคเกมก็อาจจะเสียเขาเรียกอาจจะเสียเปรียบขึ้นหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะนะผมนะฮะอันนี้คือสิ่งที่โปรธรรมดาธรรมดาคอมเมนต์กันนะผมเพราะฉะนั้น เลยอยากให้ชี้ให้เห็นครับผมตั้งแต่ที่เม็ดนี้เองเนี่ยให้เห็นถึงความ เวลาโปรเขาจะอ่านหมากนะครับ ตั้งแต่ที่หกสิบหกเม็ดนี้เองเนี่ยนะครับหกสิบห้าแล้วหกสิบหกนะครับผม มั่นใจเลยครับเคอเจีย อ่านหมากไปจนถึงว่ากลุ่มของของเขารอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเป็นบันทึกหมากเทพที่ เพลินเมื่อกี้ยังไม่มีโอกาสที่จะแบบมาโม้เรื่องหมากเป็นนี้เยอะๆหน่อยนึงนะครับผมนะหมากเป็นเนี้ยหมากเป็นเนี้ย นะฮะอยากจะโม้หมากเป็นเนี้ยเจ็ดสิบหกนะครับผมเพราะเจ็ดสิบหกเนี่ย shape มันเนี่ยนะผมเป็น shape สามเหลี่ยมโง่ด้วยอ่ะ คือใครจะไปคิดว่าเฮ้ยไม่ทำอะไรไม่ไม่ทั้งกดลมหายใจเขาไม่ทำอะไรอยู่ก็ทิ่มขึ้นมาตรงๆเงี้ยกลับกลายเป็นตัวเองรอดออกมาได้นะครับผมคือมันเป็น sense ที่แปลกมากแล้วก็ shape ที่แบบประมาณแบบดูแปลกมากแต่เจ็ดสิบหกเม็ดนี้เม็ดเดียวเลยเนี่ยนะครับผมแล้วก็เป็นที่ไม้ให้ดำได้ <laughs> ดำก็เลยได้แต่ว่าต้องเอาไอ้กลุ่มข้างล่างนี้กลับบ้านไปนะผมแล้วไอ้นี่ก็จับกินแล้วโดยที่ว่าพอจับกินเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ็ดสิบแปดจับกินแล้วดำเองยังต้องเดินอีกเม็ดนึงเพื่อจับกินด้วยซ้ำนะครับผมยังต้องเดินอีกเม็ดนึงไม่งั้นดูเขาปล่อยปล่อยเขาเชื่อมปั๊บกลายเป็นกลุ่มข้างล่างตายอีกนะครับผมนะเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ขาวเคอเจียสามารถที่เอากลุ่มนี้รอดออกไปได้นะครับผม เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะดูกันว่าละไอตอนที่หลังจากนี้เนี่ยมันโอ้โหที่มันชุลมุนชุลโลเกเนี่ยผม ปาร์คจองวานมีหมากเทพบันทึกหมากเทพอะไรในกระดานนี้อีกบ้างติดตามในตอนหน้าเลยครับ